อันนี้นี่แล้วแต่สูตรไผสูตรลาว สวัสดีทุกคน มื้อนี้น้อยจะพาทุกคนมาเฮ็ดแกงหน่อเด้อ ก่อนอื่นหมดเราก็ต้องมาเก็บผักก่อน ผักนี่ก็ปลูกอยู่หน้าเรือนตามเคยนั่นแหละทุกคน ช่วงนี้นะถั่วฝักยาวออกหลายหลายกินบ่ทัน เบิ่งแม้มีแต่ฝักตุ้ยๆอวบๆเลยทุกคน ต้องได้จัดเมนูตำถั่วฝักยาวแล้วแหละ เพราะว่าถ้ากายมื้อนี้ไปก็คงจะแก่แล้ว น้อยนะมักมักถั่วฝักยาวก็กินได้แบบบ่เบื่อเลย โดยเฉพาะกินกับเฝอกินกับข้าวเปียกข้าวซอยนี่สุดยอดเลย เก็บเพลินมือขนาดเลยทุกคน เบิ่งแม้นี่นะ เดะ มีแต่อันฝักตุ้ยๆอวบๆเลย เก็บถั่วฝักยาวแล้ว แล้วบัดนี้ก็มาเก็บยอดบวบต่อ เอ๊ย บ่แม่นยอดบวบ หมากบวบ ช่วงนี้แม่นยอดบวบบ่มีแล้ว มีแต่หมากกับดอก เราจะเอาไปใส่แกงหน่อนำเด้ทุกคน หมากบวบก็อ่อนๆกำลังเป็นตากินเลย พอดีเป็นตาเอาไปใส่แกงหน่อ ผักอันใดก็ใส่อย่างละนิดอย่างละหน่อยมันจั่งแซ่บ เด ผักละนี่ก็แม่นเก็บสดสดจากต้นแบบนี้เลย และอันนี้ก็แม่นผักรวมรวมของเราในมื้อนี้ ก็จะมีเห็ด มีหอมแป้น มีหมากบวบ ผักละ แล้วก็มีผักอีตู่นำ เกียมผักแล้วแล้ว บาดนั้นเราก็มาจี่หมากเผ็ด กระเทียม หอมบั่วเลย ส่วนหน่อนี่ก็แม่นต้มมาโดนเติบจนจืดจนฟดแล้ว ฟดแล้วเปลี่ยนน้ำรอบหนึ่งแล้ว ค้างหม้อหน่อปะไว้แล้วก็มาเก็บใบยะนางก่อน เก็บใบยะนางก็ต้องปีนกำแพงเก็บเด้ เพราะว่ามันเหลือเครือสูง แล้วก็มีหมากเผ็ดนำ เอาหมากเผ็ดกับหอมบั่วกระเทียมไปหมกไฟ หมกไฟแล้วแล้วแล้วก็เอามาตำ อ้อ มีข้าวเบือนำเด้อ ข้าวเบือนี่ก็เอามาตำคือกัน ที่เราก็จะตำทุกอย่างแล้ว บัดนั้นเราจะไปปรุงในหม้อบาดเดียว เอาหมากเผ็ด กระเทียม หอมแดงที่เราหมกไฟหอมหอมแล้วก็ตำแล้ว อั่น ใส่ลงในหม้อนี้เลยทุกคน หลังจากใส่แล้วแล้วก็คนคนเขาจักหน่อยแล้วก็ตามด้วยน้ำยานาง อันนี้นี่แล้วแต่สูตรไผสูตรลาวเด้อเด้อ ไผจะแกงใส่น้ำยานางตั้งแต่รอบทำอิฐเลยก็ได้ วิธีการแกงนี่ก็แล้วแต่สูตรไผสูตรลาวที่เคยเฮ็ดมาแล้วเด้อ อยู่เรือนน้อยละแม่นส่วนหลายเฮ็ดแบบนี้ แล้วแล้วก็ใส่เห็ดลงไป ใส่เห็ดกับหมากบวบ แนวที่ว่ามันสุกยากหั้นนะลงไปก่อนทุกคน หลังจากนั้นก็ตามด้วย อั่น ข้าวเบือ ข้าวเบือก็เราจะใส่แต่น้ำมัน มื้อนี้บ่อยากให้มันขุ่นปานใด เราแบบอยากซดน้ำหั้นนะ แล้วก็ใส่ผักอื่นอื่นตามลงไปเลย ขอโทษขออภัยที่ว่ากล้องค่อนข้างอยากมัว ไอ มันขึ้นหลายเด้อทุกคน เนื่องจากว่าน้อยถ่ายนี่ก็มันตอนคืนแล้วแสงมันบ่ค่อยมีเดะ บัดแล้วแล้วก็จะได้แกงหน่อแบบนี้แหละทุกคน เป็นแกงหน่อแบบสูตรบ้านบ้าน ปรุงเครื่องใส่เกลือแป้งนัวใส่ปลาแดกใส่กะปิ ทุกอย่างพร้อมแล้ว บัดนี้ก็ตักเสิร์ฟเลยทุกคน ตอนนี้พากย์เสียงไปนำแล้วก็อยากกินอีกแล้ว อาทิตย์หนึ่งมีเจ็ดมื้อแต่กินแกงหน่อไปแล้วห้ามื้อ ยอมเลย ความว่ามัก อาหารแลงของเราก็พร้อมแล้ว มีแกงหน่อ แล้วก็ตำหมากถั่ว มีอันนี้แม่นหมกนก แล้วก็ยังมีอีกหลายอย่าง มาเด้อทุกคน มากินข้าวแลงแซ่บแซ่บนำน้อยกับครอบครัว